ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมนำเสนอ Mitsubishi Lancer นะผม ปี 98 นะครับ ราคา 39,999 บาทนะครับ คันนี้เป็น Mitsu ท้ายเบนซ์นะครับ เครื่องหัวฉีดครับผม เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์เข้าใช้งานได้ปกติครับผม ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แอร์เย็นนะครับ ช่วงล่างดี สีตามสภาพเลยนะครับผมก็ยังเงางามนะครับ อาจจะมีรอยตำหนิริ้วรอยบ้างนะครับผมตามอายุรถเนี่ย ภายในก็สวยๆนะครับ สวยๆเดิมๆสะอาด ราคาเงินสดครับผม 39,999 บาทนะครับ สามารถต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับผม เล่มทะเบียนชุดโอนครบๆเลยนะครับ ภาษี 64 ครับผม พิกัดดูรถอยู่นะครับ อยู่สาย3ครับผมเลียบคลองทวีวัฒนานะครับ เกียร์ออโต้เบาะหนังนะครับ หน้าต่างไฟฟ้า เบาะมีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะครับ โดยรวมแล้วยังสวยนะครับผม สวยเงางามมิตซูท้ายเบนซ์นะครับ ห้องเครื่องกันเดิมๆกันเลยนะครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับผม เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนก็คลิกที่ชื่อคลิปนะครับผม ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆมาลงทุกวัน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ